เภตราหรือว่าพี่อู๊ดนั่นเองจาก เค ที บี เอส ที นะคะ สวัสดีค่ะพี่อู๊ดค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
ค่ะ ตลาดปิดวันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่อู๊ดติดยืนบวกได้ สี่ จุด volume เจ็ดหมื่นแปดพัน
อืม
ค่ะ
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ถึงเมื่อเมื่อเมื่อช่วงกลางวันที่เราคุยกันว่าตลาดหุ้นจะยืนจะไปได้จริงๆเนี่ย
อืม
มันควรจะอยู่เหนือหนึ่งสามห้าศูนย์ได้สักสองวัน
วันนี้ก็ยืน
วันนี้ วันนี้มาอยู่หนึ่งสามห้าหนึ่งมีลุ้นเยอะเลยทีเดียวพรุ่งนี้ นะครับพรุ่งนี้มีลุ้นเยอะทีเดียววันตรงนี้ก็เลยมองว่าสำหรับผมเองผมว่าปิดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับ ก็กลายเป็นว่าพรุ่งนี้ทุกคนก็ต้องมาจับตาดูคนที่มองตลาดแบบเพศพุ่งทะยานนี่ก็อาจจะต้องมาดูแล้วว่าจริงๆพรุ่งนี้เนี่ยตลาดพร้อมจะไปต่อหรือเปล่า
อืมอืม
เพราะว่า
ค่ะค่ะ
ถ้าเกิดเราสังเกตดูดีๆเนี่ย วันนี้เนี่ยนะครับ ก็หุ้นหุ้นเอาขาหุ้นขึ้นเนี่ยไม่ต้องดูหุ้นขึ้นมันเป็นหุ้นที่มันขึ้นตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะไอ้หุ้นที่ลงเนี่ยโรงไฟฟ้าลง
ค่ะ ค่ะ
ทำไมต้องขายโรงไฟฟ้าทำไมต้องขายพวก จี ซีปูนซีเมนต์ไทยขายกันมาทำไมเนี่ยคอมเซเว่นอะไรพวกเนี้ย
เออ
เอ็มทีซี
เออ
เนี่ยทำไมต้องลงมา มันจะได้เห็นว่าตอนนี้เนี่ย ผมว่าคนเริ่มมีบางส่วนเนี่ย take profit หุ้นออกมาแล้ว
อืม
นะครับ แล้วก็ขาขึ้นก็ไม่ไม่ค่อยได้ซื้อกลับด้วยนะครับ วันนี้เราอาจจะเห็นหุ้นที่มีเด่นๆเนี่ย เพราะว่าเรื่องของการเซ็นสัญญา อาร์ เซป เนี่ยที่เซ็นไปเนี่ยมันดีต่อกลุ่มนิคมอุตสาหกรรม
อ่า
มันไม่มันไม่ได้ช่วยตลาดอะไรเท่าไหร่หรอก แต่มันดีต่อนิคมอุตสาหกรรมมันก็เลยเป็นตัวแปลกๆที่ขึ้นมาดังนั้นก็เป็นหุ้น
ค่ะ อืมอืม
หุ้นเดิมๆหุ้นอิงท่องเที่ยวบ้างบางตัว ผมมองว่าตลาดแบบนี้มันมันมันยังไม่ได้ว่า
ค่ะ
confirm อะไรมากมาย เพราะว่า
ค่ะ
มันอาจจะกลายว่ามันมันอาจจะมีการพักตัวบ้าง ตอนนี้ก็ลุ้นต่อนะพรุ่งนี้ลุ้นต่อว่าจะต่ำกว่าหนึ่งสามห้าศูนย์หรือเปล่า
อืมอืม
ถ้าสูงกว่าก็ถือว่าก็ดีไป แต่ถ้าเกิดต่ำกว่าเนี่ย ก็จะกลับมาเล่นในกรอบหนึ่งสามหนึ่งสามสามศูนย์กับหนึ่งสามห้าศูนย์อีกสักรอบหนึ่ง
อืมย่อตัวลงมาเนาะ
นะ ใช่ครับใช่ก็ขึ้นมาเยอะอะผมว่าขึ้นมาเยอะก็อาจจะ
อืม ค่ะ
take profit กันบ้าง นะครับเขาเรียกว่าเขาผมจะเรียกว่าเขย่าอ่ะ
ค่ะ
ผมจะเรียกว่าตอนนี้คือเขย่า
ลดความร้อนแรงเนาะอืม
ใช่ เขย่าเพราะว่ามันการเป็นการสลับไปสลับมากันในการเล่นนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องรอดูว่าจะหลุดเปล่าหนึ่งสามห้าศูนย์ถ้าหลุดหนึ่งสามห้าศูนย์กรอบแกว่งก็คือหนึ่งสามสามศูนย์กับหนึ่งสามห้าศูนย์
ใช่ฮะไปไปดูกรอบนั้นอีกทีหนึ่งว่ากรอบนั้นจะมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเองถ้ากรอบแกว่งมาลงกรอบล่างเราจะเล่นกลยุทธ์อย่างไรต่อฮะ
ก็ คือสมมติว่าอาจสมมติว่าพรุ่งนี้หลุดมาสมมตินะครับ สมมติถ้าขึ้นก็คือแล้วไปก็ขึ้นก็คือ follow ไปเลย แต่ถ้าเกิดลงมาเนี่ยนะครับ ลงมาหนึ่งสามสี่ศูนย์กว่าๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ก็คนที่มีอยู่เนี่ยก็จริงๆยังถือต่อได้แหละ เพราะว่าตราบที่ยังไม่หลุดหนึ่งสามสามศูนย์รูปทรงตลาดยังไม่ได้เสียไม่ได้เสียรูปทรงอะไร มันแค่เรียกว่าเป็นการพักตัวเฉยๆ นะครับ แต่ถ้าเกิดหลุดหนึ่งสามสามศูนย์เนี่ยอาจจะต้องรอบนี้อาจจะต้องอมีการขายกันบ้างแล้วแหละ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดวันพรุ่งนี้ยืนเหนือหนึ่งหนึ่งสามห้าศูนย์ได้ก็ก็อย่างที่เรียนนะก็คือก็ถือต่อไปนะครับ
ได้ค่ะ หุ้นที่ที่เข้ามาในรอบนี้ก็คือตัว
ประมาณนั้น
เอส ซี จี พี นะฮะเป็นยังไงบ้างคะตัวนี้
เอส ซี จี พี ที่คุยเมื่อเช้าว่าเป็นตัวหนึ่งที่ผมมองว่ามันมันน่าสนใจนะ ที่เรา follow มาตั้งแต่เมื่อวันศุกร์แล้ว
อืม
เพราะว่าเรามองว่า ตอนนี้เนี่ยราคาหุ้นใกล้เหนือเหนือจองนิดเดียวเอง พื้นฐานผมว่าดีนะ แล้วก็เริ่มมีซื้อนู่นซื้อนี่ ผมมองว่าอย่างนี้ถ้าเกิดฝรั่งจะเข้าเนี่ยเราสนใจตัวใหญ่เนี่ยผมว่าตัวนี้น่าสนใจนะครับธุรกิจแพคเกจจิ้งถึงแม้ไม่ได้โตมากแต่เป็นธุรกิจที่ดีตัวหนึ่งของตัวตัวปูนซีเมนต์ไทยเลยนะซึ่งถามว่าราคาสามสิบเก้าบาทนี่จะชน target ในเชิงกลยุทธ์ของผมไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะว่าพรุ่งนี้จะไปก็คง step ไปแถวๆสี่สิบอะไรละมั้งนะครับ
ค่ะ
ก็ประมาณนั้นลองดูครับพรุ่งนี้ผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะพี่วุฒิขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับหุ้น เอส ซี เอส ซี จี พี นะคะสำหรับนักลงทุนที่ได้ติดตามรายการ Business Line and Life นะคะมันมีไอเดียมากมายนะ ท่านที่อยู่ในงานสัมมนาเมื่อวาน จะมีคำตอบว่า เอส ซี จี พี เกิดอะไรขึ้นแล้ววันนี้ทำไมตีขึ้นมา สามสิบเก้า บาทนั่นเองอ่ะ